Oh, fuck. All right, let's go. Can you hear that? I can hear it.
ทุกคนที่บ้านได้ยินหรือเปล่า โอเค สวัสดีครับ YouTube โอเค วันนี้เรามีลูกค้าที่ไอไม่ได้เจอเว้ย น่าจะประมาณ1 ปีแล้วเนาะ คุณโจ
สวัสดีครับ
คือลูกค้าคนนี้ไอ เดือนแรกที่ผมทำงานที่เมืองไทยก็กลับมาอาชีพนี้ก็เป็นหมอจัดกระดูกก็น่าจะเป็นโอ้ยลูกค้าเบอร์2หรืออาจจะเป็น2หรือ3ที่เคยเข้ามาเนาะ
อืม
ตอนนี้ก็เรามีการคุยกันทาง IG เขาก็พอดีเข้ามาแล้วก็ดีที่เขาว่างอยู่ที่เขาบอกว่าเขามีการเจ็บป่วยนิดหน่อยโอเคเดี๋ยวให้ตากล้องกลับมาถ่ายให้โอเคโจ
อืม ครับ
คือสองอย่างหนึ่งคือไม่เจอท่านประมาณ1 ปีนะแต่ว่า
ประมาณ1 ปีใช่
ยูก็อยู่แถวนี้อยู่แล้ว
ใช่
ทำงานที่
เนี่ย
store ชื่ออะไรนะ
แอมควอเทีย
เอ็มโคเดียตรงนี้
ที่ Another Story แอมควอเทียชั้น4
เผื่อมีใครสนใจ
ครับ ซื้อของ
วัดกระดูกตรงนั้นนะซื้อของมาเลยอ่ะของมันค่อนข้างดีมากอ่ะ
ครับ อืม
แล้วก็บอกว่ามี
ยืนตลอดเราอยู่ที่ร้านเราก็ต้องยืนตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องมาจัดกระดูกที่นี่บ้าง
ถูก นี่เห็นว่าคุยภาษาไทยเก่งมากเลยนะ
อืม
คนน่าจะคิดว่าเป็นคนไทยแต่จริงๆไม่ใช่คนไทยเลยอ่ะแต่ว่าคุยไทยเก่งกว่าผมเลยอ่ะเอาบัตรประชาชนผมไปเลยอะไรเนาะ โอเคคราวที่แล้วเคยมีปัญหาที่หลังวันนี้ก็แก้ค่อนข้างบางส่วนแล้วแต่ว่าวันนี้บอกเมื่อกี้นี้บอกว่ามีปัญหาที่ปลายเท้าด้วยถูกป่ะครับ
ก็ ใช่ ใช่ครับจริงๆแล้วตั้งแต่เด็กเราก็มี scoliosis อยู่แล้วอย่างที่แอนดรูรู้นะก็คือรู้สึกว่าปกติเนี่ย ถ้าสมมติว่าเป็น scoliosis อะเวลาเราเดินมันก็แค่ปวดหลังเฉยๆใช่ไหมแต่ประมาณเดือนที่แล้วอะเพราะว่ามันเป็นเดือน12เนาะคริสต์มาสแล้วก็แบบที่ร้านเราก็เดินเยอะแล้วก็แบบต้องวิ่งไปวิ่งมาใช่แล้วก็รู้สึกว่าแบบมันเจ็บอันนี้เขาเรียกว่าอะไรข้อเท้า
น่าจะหนักอยู่ที่ร้านเนาะ
right is it ข้อเท้า right
ไม่รู้
ปลายเท้าหรือข้อเท้า I don't know like it's just like here
heel pain จบ
ใช่ here yeah apparently in Thai it's called รองช้ำ
ลองทำป่ะ
ใช่ปะ
ส้นเท้าอะไรอย่างเงี้ยนะเวลา
ส้น
ส้น
เราเหยียบ
เท้า
เท้าใช่ประมาณรองช้ำใช่แล้วใส่รองเท้าถ้าสมมติว่าใส่รองเท้าหนังอะไรอย่างเนี้ยมันก็จะแบบเดินประมาณสัก15
ส้นเท้า heel pain
นาทีก็เริ่มเจ็บแล้วแล้วบางครั้งเจ็บจนถึงแบบว่า ก็คือไม่อยากเดินเลยก็คือนั่งทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่า I need your help maybe
แล้วก็ตอนเราเคยไปวิ่งแล้วก็ใส่รองเท้าเหมือนจ็อกเกอร์อะไรแบบนั้นแล้วก็มันเจ็บป่ะ
เมื่อก่อนอะไม่เจ็บเลยแต่หลังจากมีอันเนี้ยก็คือตอนนี้ใส่รองเท้าอะไรที่เป็น soft soft ก็ตามก็ยังเจ็บแต่ว่าเจ็บน้อยลง
โอเค
ถ้าสมมติว่ามาเปรียบเทียบกับ ใช้รองเท้าหนังใช่ไหมรองเท้าหนังก็คือไม่ได้เลยอ่ะใช่อืม
โอเค
So basically I'm wearing Skechers every day as I said it's like a grandpa yeah
โอเค ก็ใส่ชุดแบบนี้แล้วก็ใส่ Skechers ต่อโอเค
ใช่ประมาณนั้น
ดีเลย
มันอยู่ที่หน้าไงถ้าหน้าโอเคใส่ Skechers ก็โอเค
ก็ดีนะถ้าเราทำมาแล้วก็เห็นลูกค้าก็ไม่ต้องโชว์อะไรข้างหลังเลย
ใช่ใช่
ดีเลยสิ่งแรกเดี๋ยวขออนุญาตนอนนอนหงายเลยเนาะ ขอดูปลายเท้านิดหน่อยดูว่ามันมีปัญหาส่วนไหนอะ ปลายเท้าด้านซ้ายถูกป่ะ
ใช่ใช่ โอ้
โอเค
<laughs> yeah, I got
โอเค
<laughs> เออเจ็บเลยอ่ะ มีแค่จุดจุดเดียวนั้นนะเจ็บ
จุดเดียวข้างล่างไม่มีนะ
เออ ไม่ค่อยใช่ อันนี้ก็ถือว่าดีขึ้นแล้วนะเดือนที่เรายิ่งแย่เลยใช่
So essentially you got tendonitis.
อืม
Just tendonitis on the insertion point of a tendon.
โอ้
Well, there's two things. Could be just the tendon or it could be a heel spur.
อือฮึ
Hopefully, heel spur จะอธิบายภาษาไทยเป็นยังไงอะเป็น
Heel split
การงอกออกของกระดูกปะ
โอ้โห
เออ
ทำไม sound so serious จัง
เออ
I'm not gonna die or something
นะ จริงๆน่าจะควรไปเอ็กซเรย์แต่ว่า
อืม
มันไม่น่าจะถึงขนาดนั้นอยู่แล้วถ้ามันก็ดีขึ้นอยู่ถูกปะ
มันก็ดีขึ้นใช่มันก็ดีขึ้นเยอะแล้วอะ I think now it's like a 30%, I would say, compared to what I had last month.
มันดีขึ้นน่าจะเป็นเส้นนั้น Okay.
But the moment that you actually press on it,
Yep.
that hurts like,
Okay.
can I say fuck?
Of course. ให้ยูจะบีบเองไม่ต้องเป็นไร
<laughs>
No problems crossing.
No, but when you press on the side just now,
On the side just there?
ใช่ I can feel a little bit, yeah.
Okay. Potentially Achilles tendonitis has gone all the way to insertion point.
Oh, actually sometimes I got here as well.
Okay.
So
โอเคก็น่าจะเป็น Achilles tendon เลยที่มันลงมาแล้วก็มา
ทั้งหมดเลยใช่
insert เข้าไปที่ talus ตรงข้างล่างเลย
อือฮึ
โอเค
Is it related to the scoliosis that I have?
ไม่น่าจะ
อืม
ยกเว้นถ้าเราไปทิ้ง แล้วก็ยืนไปด้านซ้ายเยอะกว่าด้านขวาอาจจะมีส่วนนะแต่ว่าอาจน่าจะต้องตรวจนั่นอีกทีนึงโอเครบกวนรอนอนคว่ำเลยครับ
อือฮึ
Well, you still got scoliosis.
อืม
<laughs> So left, right. Okay. ก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับ scoli แต่ขาจริงๆมันเท่ากันอยู่แล้ว
โอ้
ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ถ้าสมมติด้านซ้ายมันสั้นนะ ผมก็คิดว่ามันน่าจะมีส่วนเกี่ยวแต่ซ้ายจริงๆไม่สั้นอยู่แล้ว
อือฮึ อือฮึ
แต่ว่าหัวเข่ามันเอียงตรงนี้อะตอนมันเอียงตรงนี้นั่นเพราะว่าเส้นนั้นมันน่าจะตึงอยู่แล้ว
อืม So like flat feet?
Yeah.
Okay.
That's coming from your Achilles tendon.
Okay.
When it shortens, it makes your foot arch in.
อือฮึแล้วมันแก้ได้ไหมอ่ะ
แก้ได้แต่ว่ามันจะเจ็บนะ
โอ้ย
จะมีท่านิดหน่อยที่ยูจะอาจจะ เริ่มทำแล้วยูจะไม่ชอบเลยอ่ะเผื่อไอลืมนะเตือนไว้อะมันมีท่าที่เหมือนเขาต้องทำ
Oh my god. อืม
squat แล้วก็ต้องคลายแล้วก็ต้อง
อือฮึ
จัดการตรงนี้อะ
You mean like an exercise that I do every day or it's like a treatment?
That's a treatment.
Okay.
You're not gonna like me.
Oh fuck.
<laughs> Let's start releasing some of this stuff up first. Go through the back muscles and take care of this. Okay? โทษทีทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะอีกแล้วอ่ะภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษก็ทิ้งเลยนิดหน่อย
อ๋อ so good อันนี้อยู่ขายด้วยปะ
ยังขายอยู่ แค่เพิ่งเริ่มเปิดตัวเมื่อวานนี่เอง
อ๋อ
ถ้ามีใครสนใจ ถามรายละเอียดที่ @line168ns ครับ
อันนี้อยู่ใช้สองตัวเหรอ
เออคนที่เป็นเจ้าของที่ต่างประเทศที่เป็นหมอไคโรด้วยอะนะเขาก็ชอบใส่เหมือน ยิงสองปืนอะ
คือดีเพราะเมื่อวานเพิ่งเล่นไหลมา อ๋อ so good
<laughs> จบเลย
เออ
ยิงแค่ โอเคก็ต้องพักก่อน
จักรจี
จักรจีเลย
จักรจี
นี่ไม่ใช่เจ็บนะนี่จักรจีนะ
ไม่ไม่เจ็บจักรจีมาก Oh my god I'm sweating. Okay.
Ready ready <laughs> โอเค โอเคเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว อยู่ก็มองหน้าเลยไม่ต้องมองผมมองตรงนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เฮ้ย
จำ
Oh my god, it's so ticklish. Hey, but actually, you know what? The thing is like when the gun was here,
อือฮึ
I felt it.
อืม
เจ็บ เลย
Okay, so there's a referral, so you want to check down?
ใช่เจ็บมากใช่ไม่แค่จุดเดียวที่เจ็บแล้วอย่างอื่นก็คือจักรจี
Okay. โอเค ได้โอเคสิ่ง แรก
I'm sweating.
ไหวอยู่ป่ะ
ได้
โอเค นอนหงายนะ <laughs> นอนหงายเอาอยู่ป่ะ
What is นอนไง โอเค
จะไหวปลายเท้าป่ะ
ได้หรือมั้งไม่เคยลองดู
ไม่ต้องแตะผมในหน้านะ
ไม่สบายนะ แต่ถ้าสมมติว่าเราใช้เองอ่ะเราต้องใช้ยังไง on the back let's say
มีแอป
ฮะ
มันจะมีแอปที่จะอธิบายว่ายิงยังไงอ่ะ
อ๋อมีแอป
มันจะเขียน
ไอ้ได้ยินว่ามีเมีย มันต้องมีเมียเหรอ
ไม่ใช่ เขาจะบอกว่าเหมือนสมมติมีอาการเหมือนมีออฟฟิศซินโดรมอะไรแบบนั้นนะยิงกดเข้าไปเลยแล้วก็จะบอกว่า
อ๋อ
เขาจะชี้แจงว่ากดตรงไหนยิงเร็วขนาดไหนหนักขนาดไหนมันเก็บทุกอย่างอยู่
อ๋อ สบายมาก
อย่างน้อยตรงนั้นก็ไม่จักรจีนะ
ใช่
Let's get some work on. Let me just quickly push this up.
โอ้
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตนอนแกงหันมาด้านนี้เลยต้องใส่กางเกงตึงขนาดนี้ถูกป่ะ
ใช่ต้องทำงาน
โอเค
you know.
โอเคหายใจออกครับ โอเค นอนหงาย That's better. โอเคหายใจเข้าโอเคแล้วออก
Can you hear that?
There's a few. <laughs>
I can hear it. Yeah.
ก็น่าจะได้ยินได้อยู่แล้วนะ
Mm.
ทุกคนที่บ้านได้ยินหรือเปล่า Okay, alright, head up for a second.
Oh. <laughs> Oh, all right, let's go.
It's always a fun one. Yeah, drop your right shoulder a little bit.
All right. Are we talking?
Always the neck ones. Yeah, always the neck ones. Okay, sitting up for me. Okay, sit up. Turn to the right. Okay, bring your hands to the back of your neck. So hands, both hands. Yep, there you go. All right. Okay, turn down slightly. Dip it in. Okay, right down. Okay, hands down. Let's get some muscle work. So this is the fun stuff.
Mm-hmm.
เตรียมตัวนิดหน่อยนะ
Wow.
โอเค
So like this?
Yep. เดี๋ยวระหว่างเราทำมันนั้นนะ
Mm-hmm.
ผมจะอยู่ตรงนี้เลยก็จะคลายส่วนอะคิลิสตรงนี้เลยนะตอนนี้แล้วก็แต่ว่าไหล่ของผมอะ
Mm-hmm.
อยู่ระหว่างประมาณตรงนี้เลยอยู่สควอตถึงโดนไหล่ผมนะแล้วค่อยๆขึ้นมาแต่ช้าๆนะโอเคลงเลยละเห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่าบอกแล้วจะเจ็บโอเคเอาปึ๊บขึ้นมาช้าๆช้าๆไหวปะ
Okay. All right. Did.
บอกแล้วมันจะเจ็บ
<laughs> I'm sweating. Oh.
Yeah, I'm trying to release your Achilles.
Oh.
<laughs>
แอร์มันร้อนเปล่า
เออ
เบา
นี่ก็เบาอยู่นะโอเคโอเค
What was that? มันช่วยอะไรอ่ะ
มันช่วยคลายเส้นเอ็นอะที่มันตึงอยู่ตอนนี้
คลายเส้น
ก็เหมือนสมมติเราทุกครั้งที่เรา squat นะเส้นเอ็น Achilles มันก็ยืดอยู่ตรงกล้ามเนื้อส่วนนั้นอ่ะแล้วทุกครั้งที่เราเริ่มทำอ่ะเราก็
อือฮึ alright
squat แล้วก็อะไรก็พยายามคลายแล้วก็ยืดตรงนั้นอ่ะ
แล้วเราคลายเองได้ปะ คลายเองได้ปะทำเองไม่ได้
กุดละ <laughs> ยืดธรรมดาได้แต่ว่าน่าจะคลายยากอ่ะ
<laughs> อืม
เราเอาปืนกลับบ้านก็ไปคลายก็ได้
อ๋อ
เราเล่น <laughs> โอเค
เอากลับบ้านนะไม่ใช่ซื้อกลับบ้านนะ
โอ <laughs> เคเดี๋ยวนอนครอบอีกทีนึงครับ
เออ
สำหรับคนที่บ้านนะพยายามไม่ค่อยใช้นี่นะมัน อาจจะแรงนิดหน่อย มองหน้าดีกว่าไม่ <laughs> มองผมเลย คือจักรจีหรือเจ็บ
จักรจี
โอเค
มันสบายแต่ถ้าสมมติทำเองอ่ะมันก็จะไม่จักรจีไง
เออ
แต่คนอื่นทำอ่ะมันจะจักรจี
ให้ยูทำเองดีกว่าป่ะ
เออลองดูไหม
ได้ลองดูก็ได้
เออ จะได้โชว์คนที่บ้านว่าแบบต้องใช้ยังไงด้วยจะได้สอนได้ด้วยไง
โอเค โอเคก็กดข้างหลังนะ กดลงเลย
ลงที่นี่เหรอ
แต่ว่าวิธีจับนะ
เคย อือหือ
จับข้างในปลายมือแบบนี้ดีกว่าให้คอนโทรลง่ายกว่า ตอนนี้มีจักรจีหรือเปล่า
ไม่ถ้าสมมติทำเองอ่ะจะไม่ค่อยเลยให้คนอื่นทำมันจะเนี่ย
โอเคสรุปหมอไม่ต้องทำแล้วอ่ะคือไม่
ทำเอง
จำเป็นต้องมีหมอแล้วก็เอาปืนไปเลย
<laughs> ไม่แต่ว่าหมอจะรู้จุดไง
แต่น้อยก็ทำได้ไม่ต้องจักรจีแทนเลย
มันก็ บอกว่าผ่อนคลายก็ผ่อนคลายแต่มันจะมี ความแบบ เหมือนไปนวดอ่ะแล้วก็มีมัน you know
มันจะมีจุดที่มันรู้สึกนิดนึง
ใช่ใช่ใช่มันจะมีจุดจุดหนึ่งอย่างเช่นเมื่อกี้ด้านในนี้ก็รู้สึกเหมือนกัน
ก็นั่นถ้าสมมติเรามีปืนนวดที่บ้านหรือว่าถ้าคนไข้มีปืนนวดที่บ้านนะแนะนำจุดนั้นที่มันเจ็บถ้าสมมติมันเป็นที่เจ็บอักเสบเลยนะเอาวงกลมเข้าห้องแล้วก็ค่อยๆเข้ามาดีกว่า
ก็คือสมมติว่าอันนี้เจ็บตอนนี้เจ็บที่นี่
สมมติเจ็บตรงนู้นอ่ะก็
อ่าฮะ
รอเอาระหว่างข้างนอกก่อนแล้วค่อยๆเข้ามา
โอเค
หรือว่าถ้าเราทับทันทีเลยมันก็เจ็บเกิน
แล้วก็จะเจ็บเกิน
ถูก
แล้วหัวนี้มันก็เจ็บเหมือนกันเนาะ
แต่หัวนี้มันเจ็บสุดอยู่แล้ว
อืม
ปกตินะน่าจะเป็นหัวโฟมดีกว่า แต่เราทำคลิปอยู่ก็ทำอะไรให้มันตื่นเต้นนะ
ก็คือทำเองก็ได้เพราะฉะนั้น แต่ต้องซื้อปืน
ก็เดี๋ยว
อืม
คลิปนี้ก็มีอีก10 นาทีนะ10 นาทีก็ดูคุณโจทำเอง
<laughs> เฮ้ยแต่เมื่อกี้ที่ทำอันนั้นอ่ะก็สบายมากจริง
ใจเย็นยังไม่เสร็จเลย
ๆเออ ประเด็นคือเมื่อกี้เวลาคุณหมอทำนี่คือหัวเราะขนาดนั้นมันก็ออกคลิปไม่ได้อยู่ดีปะแล้วว่าอยู่จะตัดแบบ
แค่ตัดหน้าอยู่เอง
คนไหนก็จะคิดว่า <laughs> คนไหนก็จะคิดว่าทำอะไรกัน โชคดีนะวันนี้ข้างนอกไม่มียังไม่มีคนเข้ามา
ดีนะแต่ว่าผมก็จะเหมือนว่าทำอะไรข้างในอย่างเงี้ย
<laughs> สบายมากอ่ะ
There you go, honey, you sold another one. Good job.
This is really good.
What you want that? The one with the that
This one?
Yeah.
<laughs> Yeah.
You want that one?
<laughs>
That's 26. You got this.
Oh I got this.
And it's very helpful, especially for your foot.
It's only 26.
Oh, 26.
Bro, bro, here. In your foot.
This one, right? Yeah, I just told him.
Right? Really good.
Yeah.
แต่ว่าจุดนั้นที่มันเจ็บที่อักเสบข้างล่างอะมันเจ็บป่ะตอนเรายิงอะ
เจ็บแต่ว่าก็เมื่อกี้อยู่ก็บอกไงว่าสมมติว่าอันเนี้ยเจ็บใช่ไหม I ก็จะแบบข้าง
You do have a stock of Pro, right?
ก็ข้างๆก่อนแล้วค่อยๆเข้ามา
ๆใช่ but yeah, it's เจ็บอยากถามว่าอันเนี้ยต้องนวดนานแค่ไหนหรือว่าอันนี้มันมี timer ป่ะ
อันนี้มันจะมี timer ปกติถ้าสมมติมันมีผ่านแอปอะเหมือนถ้าสมมติเป็นแอป
มันมีแอปพลิเคชันด้วย
โทรศัพท์ผมก็นี่สำหรับคนที่ดูอยู่นะถ้าสมมติมีปัญหาเช่น
The surface.
ปัญหาเท้า foot ankle plantar fasciitis ซึ่งนี่ก็ใกล้เคียงเหมือน plantar fasciitis อยู่แล้วเนาะ
อือฮึ
กดเข้าไป device ต้องกด
Plantar fasciitis.
on ต้องเปิดเลย connect device ขึ้นแล้ว
โอเค
เริ่ม routine มันจะบอกว่ายิงอันไหนเลยยิงตรงไหน9นาทีครึ่ง
อือฮึ ก็คือสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือต้อง
ก็กดเลย
อ๋อโอเคมันมี instruction ด้วยโอเค
แล้วมันจะอธิบายว่าทำยังไง ถูกขายของเยอะขึ้นไปแล้วโอเคกลับมาที่คลิป
ก็ดีไงเพราะว่าคนที่ซื้อไปเขาก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง
ถูก
ใช่ไหม
แล้วก็ไอไม่ต้องนั่งครึ่งชั่วโมงอธิบายทุกคนว่าต้องทำยังไง
ใช่
เอาไปเลยง่ายกว่า
ก็
ไม่ใช่ไม่ขี้เกียจนะแค่มีคนเยอะต้องถามสรุปเราปล่อยทั้งคลิปให้ยิง
ก็เคยยิงให้ไอยิงเลย
ยาวเลยเนาะ
ยิงจนถึงอาทิตย์หน้าแอลกลับมา
โอเค
เออ
ผมเสร็จแล้วข้างนี้เสร็จแล้ว
<laughs> พูดไทย
ฝรั่งสองคนแต่ว่าพยายามพูดไทยอยู่
ใช่
ยืนขึ้นเดินนิดหน่อย แล้วก็พยายามเหมือน heel ไม่รู้ภาษาไทยเป็นอะไร heel strike เลยก็พยายาม ลองดูว่ามันเจ็บขนาดไหน
อือฮึ
มันเบาลง
มันยังอยู่ที่ความรู้สึก ชาๆอยู่เดี๋ยว
ชาๆตรงปลายเท้าเลยหรือเปล่า
ใช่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  ไม่ได้ชาแบบไม่ดีนะหมายถึงว่าชาแบบมัน เหมือนแบบ
อ๋อชาถ้ามันร้อนสั่นเยอะ
ละละใช่ใช่ใช่เพราะมันสั่นไงสั่นจนถึงแบบว่าตอนนี้ไงแบบไม่ค่อยรู้สึกอะไรแต่ก็สบายขึ้นเยอะนะจริงๆ
โอเค
ใช่
ดี
It's more relaxed, I would say,
โอเค
right?
ถ้าบอกว่า relax ต้องบอกอยู่บอกว่าเป็นชาเลยนะชาคนไทย
ใช่ไม่ใช่ชา It's more like relaxed, like after you have a massage or after you go soak your feet in hot water, that kind of feeling.
มันคิด
Yeah.
Although to be honest, at night you probably need to be able to ice your feet as well.
Really?
Yeah, especially when you're standing up all day long. Assuming you have tendonitis.
Okay.
No.
ทำไมอ่ะมันจะหลังจากทำมันจะเป็นยังไง
ก็สมมติเส้นเอ็นนะเส้นเอ็นมันอักเสบอ่ะมันต้องประคบเย็นอยู่แล้วประคบเย็น20 นาทีถอน10นาที20นาทีรอบหนึ่งแล้วก็เอาขาขึ้นตอนกลางคืนนะ
อือฮึ อืม เอาขาขึ้นโอเคแล้วก็ประคบเย็น
ถูก
Alright, got it.
โอเคก็วันนี้ต้องขอขอบคุณโจที่เข้ามาเอ้ยไม่เจอ1ปีเลยก็รีบเข้ามาเลยทันทีเลยเนาะ
หนึ่งปี อืม
แล้วถ้ามีใครอยากไปดูร้านเขาหรือว่าจะเจอเขาที่ร้านอ่ะ เอ็มควอเทียเลย
เอ็มควอเทียชั้น 4 นะครับ ตึก A นะครับผมชื่อ Another Story นะครับ เป็นร้าน Lifestyle Store.
เออ
I think you have been there as well, right?
Everyone's been there.
Yeah.
Everyone's been there. It's just that store that everyone looks at and just goes,
Mm-hmm.
"I can't remember the name."
I know you cannot remember the name, but it's there on the fourth floor.
<laughs> Once you know the name, you know.
Yeah. <laughs>
โอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูแล้วก็ชมคลิปวันนี้นะ ถ้ามีอะไรคอมเมนต์ข้างล่างเลยจะเห็นอะไรแปลกๆคราวหน้าเลยเนาะ แต่ว่าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยครับ โอเค See you next time.